สำหรับ อี พี นี้ค่ะนัดพามาชมบ้านเดี่ยวย่านสะพานเตี้ยจังหวัดชลบุรีค่ะกับโครงการลภัสรดาวิลเลจ ห้า ค่ะทำเลที่ตั้งถนนตะเคียนเตี้ยจังหวัดชลบุรีค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูนะคะว่าภายในบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหนตามนัดเข้าไปชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้ค่ะนัดพามาชมบ้านเดี่ยวย่านสะพานเตี้ยจังหวัดชลบุรีค่ะกับโครงการลภัสรดาวิลเลจ ห้า ค่ะทำเลที่ตั้งถนนตะเคียนเตี้ยจังหวัดชลบุรีค่ะซึ่งต้องบอกว่าลายล้อมค่ะไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกและสถานที่สำคัญมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นค่ะฮาร์เบอร์มอลล์รวมถึงค่ะโรงพยาบาลวิภารามแหลมฉบังแมคโครฟู้ดแหลมฉบังค่ะมาพร้อมกับนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะรอบโครงการค่ะรวมถึงนะคะมีพื้นที่สีเขียวและรปภยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูนะคะว่าภายในบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหนตามนัดเข้าไปชมเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะนัดอยู่ภายในตัวบ้านแล้วนะคะกับบ้านเลขที่ หกสามทับห้าห้า ค่ะกับขนาดพื้นที่ หกสิบสี่จุดเก้าศูนย์ ตารางวาค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะบริเวณหน้าบ้านสามารถจอดรถได้ หนึ่ง คันนะคะบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านหัวมุมมีพื้นที่บริเวณรอบบ้านกว้างมากๆเลยค่ะสำหรับพื้นที่ภายในบ้านค่ะเดินเข้ามานะคะก็จะเจอในส่วนของบริเวณห้องนั่งเล่นห้องรับแขกค่ะเดินเชื่อมเข้ามาบริเวณหลังบ้านค่ะสามารถวางโต๊ะอาหารได้ สี่ถึงหก ที่นั่งเลยค่ะในตัวบ้านดูโปร่งโล่งสบายมากๆค่ะเพราะมาพร้อมกับช่องรับลมนะคะรวมถึงค่ะนะคะมีหน้าต่างคอยรับลมแล้วก็แสงธรรมชาติตลอดทั้งวันค่ะเชื่อมต่อนะคะไปบริเวณด้านหลังที่เป็นพื้นที่ห้องครัวค่ะที่ต่อเติมค่ะกับเคาน์เตอร์ครัวค่ะยังทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้อีกด้วยนะคะเดี๋ยวไปต่อค่ะบริเวณห้องนอนกันเลยค่ะ ตอนนี้เดินเข้ามานะคะบริเวณมุมห้องนอนนั่นเองค่ะสำหรับค่ะสามห้องนอนนี้นะคะจะมีสองห้องนอนเล็กค่ะขนาดใกล้เคียงกันแล้วก็ขนาดกำลังพอดีเลยค่ะห้องนอนแรกนะคะสามารถทำเป็นห้องนอนน้องๆหนูๆหรือว่าสมาชิกภายในบ้านได้มาพร้อมกับเตียงนะคะที่มีขนาดถึงห้าฟุตเลยค่ะและสำหรับนะคะห้องนอนที่สองค่ะทำเป็นห้องพระห้องทำงานหรือห้องแต่งตัวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะและนะคะยังมีค่ะกับห้องน้ำมาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันเป็นบริเวณส่วนกลางของบ้านค่ะเดี๋ยวเข้าไปต่อนะคะกับห้อง Master Bedroom ค่ะ เดินเข้ามานะคะบริเวณห้อง Master Bedroom ค่ะสำหรับห้องนี้ค่ะดูโปร่งมากเลยเพราะว่าจะมีกระจกแล้วก็หน้าต่างรอบตัวห้องเลยนะคะห้องนี้ค่ะที่สามารถค่ะวางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยเตียงที่นอนโต๊ะทำงานตู้เสื้อผ้าได้ค่ะและรวมถึงนะคะสำหรับห้อง Master Bedroom มีการเชื่อมต่อค่ะกับห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำส่วนตัวนะคะมาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันแยกโซนเปียกและโซนแห้งค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการลภัสรดา วิลเลจ ห้า โดยเริ่มต้นจากแมคโครแหลมฉบัง ขับตรงไปยังถนนสุขุมวิทประมาณ เจ็ดจุดสาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสายตะเคียนเตี้ย ขับตรงไปอีก สองจุดเจ็ด กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจบ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ สามารถทักมาสอบถามถึง สาม ช่องทางได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok นะคะ และดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอย่างบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะ ที่รวบรวมทรัพย์ถึง สามพัน รายการ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว บ้านแฝดทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ และคอนโดมิเนียมนะคะ คุณสามารถค่ะเข้ามาชมได้เลย และรวมถึงค่ะ สามารถนัดชมสถานที่จริงได้แบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะ อี พี นี้หมดเวลาของนัดแล้ว เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้